สวัสดีครับ โจทย์อันนี้นะครับ บอกว่าพิจารณาว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีกราฟที่มี 4 จุดยอด 4 จุด แล้วก็ดีกรีเนี่ยเป็น 1 1 2 3 เราเคยทราบแล้วว่า จุดยอดคี่เนี่ยจะมีได้ต้องเป็นจำนวนคู่จุดนะครับ เช่นมี 2 จุด 4 จุด 6 จุดในกราฟแต่ละกราฟนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่มี ดีกรี ของจุดยอดคี่เนี่ยมีอยู่จำนวนคี่อย่างนั้นข้อนี้ มีอยู่ 3 จุดเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปตาม หลักความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ ลองสมมุติขึ้นมาดู มีจุด A B C นะครับ แล้วก็มีเส้นกราฟเชื่อม อันนี้ จุดยอดคี่คือ B กับ C ก็มี 2 จุด สมมติ จะทำให้มีแค่จุดเดียวคือ C ก็ให้จุด B เป็นจุดคู่ขึ้นมานะครับ ก็มี 2 มีดีกรีคือเป็น2ใช่ไหมครับก็เป็นจุดคู่ A ก็เป็นจุดคู่ C เป็นจุดคี่อยู่จุดเดียว 1 จุดเนี่ย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะว่า เส้นเชื่อมเนี่ยยังไงก็ต้องเชื่อมไปหาอีกจุดหนึ่งนะครับ จึงไม่สามารถ ทำให้ จุดยอดคี่เนี่ย เป็นจุดยอดเดี่ยวๆได้อยู่จุดเดียวนะครับ เส้นเชื่อมเนี่ยก็ต้องออกไปแล้วเพื่อไปหาจุดใดจุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเป็นไปตามหลักนี้เสมอนะครับ จุดยอดคี่ต้องมีจำนวนคู่เสมอ ข้อนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ไม่ได้ นะครับ โอเค สวัสดีครับ